สบายดีอ้าย
สวัสดีเนาะ
นี่เห็นตัวจริง่แล้วสบายดี
นี เข้าไปพอกันสักปีแล้ว
ปีนึง
ปีหนึ่ง
กว่า
ไปอยู่ไสมา
อยู่บ้าน
คิดฮอดเมืองไทยบ่
คิดฮอดแต่ว่าอยู่บ้านคือบ่ฮู้
ตอนนี้ FC น้องเกสร น้องเกสรเนาะเกสรสาวอุทัยคิดฮอดเกสรตลอดเลยครับถามหาในเกสรนี่ ยามในเกสรสิมามื้อที่น้องเกสรมาเนี่ยมี FC ส่งไอ้ลิงก์มาให้อ้ายผมเนี่ย
บ่
แม่น
ว้าว
นี่ FC นี่ FC ตัวเฮา
FC คือกันแล้วนี่เกสรสาวลาว
FC ตามมา
สาวผู้ไทย
<laughs>
สบายดีมื้อนี้มาพบกับช่องน้องเก๋สาวผู้ไทยมื้อนี้มาเปิดคลิปกับ น้องดาว สาวผู้ไทยเนาะทุกคน ตอนนี้น้องเก๋เองมาอยู่ที่สนามหลวง วันนี้ก็คืออันนัดกับไอโบเนาะทุกคน ไอโบโซลาเซลล์ค่ะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เจอกัน น้องเก๋ก็มานั่งท่าอยู่ที่สนามหลวง อยู่ ต่อหน้าเวทีที่เพิ่นสิจัดงานสงกรานต์นี่แหละทุกคน อยู่ใกล้น้ำพุนี่เนาะ ก็บ่ค่อยฮู้จุดคักหั้นนะ มากับสาวๆเนาะ เอื้อยน้ำเป็นมือกล้องเพิ่มมื้อนี้นะทุกคน นี่ ใกล้ฮอดช่วงสงกรานต์แล้วเนาะ คนก็คึกคื้นแฮงอยู่ที่ฝั่งไทยนี่นะ อ๋อ ตกเวทีก็บักใหญ่ๆหนึ่งเนาะน้องดาว อยากมาเที่ยว อยากมาเที่ยว แต่ว่าน้องเก๋ก็คือติดภารกิจนะทุกคน มาขายปืนซอยเอื้อย เอื้อยอัน เพิ่นนั่นสิขายปืนก็เลยว่าสิได้มาขายซอยเอื้อย แล้วก็สิถ่ายภาพบรรยากาศเท่าที่ถ่ายได้ เพื่อพี่ๆได้รับชมคือกัน บ่ว่าสิเป็นทางไทยหรือทางลาวเนาะ มารับชมบรรยากาศอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ อยู่ที่อันกรุงเทพแหละทุกคน บ่อนนี้สิเป็นบ่อนเต้าโฮมคนหลายเติบแหละ นี่ปะ เดี๋ยวน้องเก๋สิเลาะ พาเลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ อันนี้มือกล้องเฮาก็อยู่นี่ ตอนนี้กำลังนั่งถ่าอ้ายโบอยู่จ้า ว้าว นี่ อันนี้สนามหลวง ตุ้ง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  บ่อนนี้เป็นเวทีใหญ่แม่นบ่พี่น้ำ ใช่ไหมคะ คนกำลังเตรียมขายของ แต่ว่าน้องเก๋เขายังบ่ฮู้ว่าสิได้ขายเท่าใด คันผู้ใดมากะเห็นน้องเก๋กะอุดหนุนซอยแหน่เด้อ นี่น้องดาวสาวผู้ไทยกะ สบายดีน้องดาว ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นเนาะ
อันเคยมาสงกรานต์อยู่ไทยจักเทื่อแล้ว
ยังบ่เคยมาไทยปีแรก
ยังบ่เคย
เทื่อแรกที่มาสนามหลวง แล้วก็ที่มาเล่นสงกรานต์อยู่ไทย
ถ้าเบิ่งเนาะ มันสิสนุกส่ำใดเนาะ
แม่น ถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิม่วนสิงันสิแจ่มส่ำใด
รอรับชมในคลิปเด้อจ้า
รอเบิ่งในคลิปได้เลยเด้อ ช่องพี่ ช่องน้องเก๋สาวผู้ไทย
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเฮากำลังถ่าอ้ายโบอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือไฟแดงไฟเขียวนี่ทุกคน ตอนนี้ถ้าอ้ายเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะ สาวๆเฮาก็เลยมาซื้อกินท่า สบายดีสาวนาง หิวข้าวบ่ สบายดีน้องดาว สบายดีรอบสอง อันนี้ หิวข้าวมาหาแนวกินก่อนจ้า อันนี้คือหยัง
นี่ค่ะ ส้มเลย
แก้วละจักบาท
40
ฮะ
ถ้วยละ40 บาท
ถ้วยละ40 บาท ถ้วยไหน
ข้าวไข่เจียว 40 บาท
ถ้วยจิ๋วๆเนอะ อ๋อ40 บาท อ๋อเด้เอาน้องดาวถืออันแบบสำรองให้แน่จักหน่อย กล้องกับแบบบ่อน เริ่มบ่อนแดง นี่สบายดี สบายดีน้องสาวสาวผู้ไทย <laughs> เออ แม่ว่าอบผิวเด้อสะ ก็จักซีรีวิวอย่างเนาะพี่เนาะรีวิววันขายของอยู่ที่สนามหลวง
ที่จอดรถเอาเข้าไม่ได้เขาปิดแล้วเนี่ย
นี่ค่ะทุกคนตัวที่เขาสั่งไปเมื่อกี้นี้เนาะที่เลอะอยูหานเมื่อกี้นี้40 บาทถ้วยหนึ่ง40 บาทเรากินน้ำกันเนาะเพื่อว่าจะประหยัดงบ <laughs> ข้าวไข่เจียว
ได้หรือเปล่า
เห็นค่อยอยู่บ้านสาวนาง เห็น อร่อย กินกับแบบนี้แน่นอนทุกคนเนาะยืนกินเลย
ต้นหิวคอแห้งตุยเลยนะ
พอไหม
กินไหม
ไม่มีน้ำอ้อย
ไข่เจียว
พอไหม พอไหม
อร่อย ทุกคนตอนนี้นะไอ้โบเพิ่นว่ามาฮอดแล้วเนาะนี่น้องเก๋ก็เห็นเขาเป็น นี่เนาะ ผู้ใดจื้อแน่เนาะ สบายดีอ้าย นี่เห็นตัวจริงแล้วสบายดี
เข้าไปพอกันสักปีแล้ว
ปีนึง
ปีหนึ่ง
กว่า
ไปอยู่ไสมา
บ้าน
ที่นอนเมืองไทยบ่
กินทอดแต่ว่าบ้านคือสูง
ตอนนี้ FC น้องเกสร น้องเกสรเนาะเกสรสาวไทยคิดฮอดเกสรตลอดเลยครับถามหาในเกสรนี่ ยามในเกสรสิมามื้อที่น้องเกสรมาเนี่ยมี FC ส่งไอ้ลิงก์มาให้อายผมเนี่ย แม่น
ว้าว
นี่ FC นี่ FC ตัวเขา FC ตามมา
เกสรสาวลาว
สาวผู้ไทย
FC ไหนคือเอา
เอ้าก็เห็นแต่ไปแล้วไม่โผล่ไปปีที่แล้วเนี่ย
ไม่เก
อายุอันนี้ใส่ค่ะ
อายุใส่
เมืองหยัง
มันจะพอ
จำพร
เป็นคนบ้านเดียวกันเลยเนาะ
แม่น
อันนี้
สวรรค์เขตที่กัน
อันจะคนจำพรอันนี้อาสะพร
อันสปอร์ต นี่ทางใต้
ปักเซ่
ปักซี่
ปักเซ่คนดำ
เว้า ไทยปักเซให้เบิ่งแน่
ปักเซ่ประมาณนี้แหละวะ
บอก
ไอ้กับปักเซ่ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ไปทางไหนไปทางไหนครับ
เออไปทางไหน
ไม่อีสังไม่ใช่ไม่อีสัง
ไปทางใดไอ้โบ
มันนี่ปะ
วันหาให้เว้านี่นะ
อ๋อ อาเจ ตั้งใจไว้ตั้งใจมาหาน้องเกสรเนี่ยนะที่ถอนน้องได้ไปกับแบบปีกว่าๆบ่ได้พอกันวันนี้มาพบพอแล้วให้ว่าสิพาหวานใจมานำ
แม่นเห็นอยู่
บ่มี
โอ
บ่ได้
้
บ่มี
สัญญากันใหม่ว่าเฮ้ยไอโบปีหน้าสิพาหวานใจมานำเด้อสันมาหนึ่งสงกรานต์ นะ
เนาะ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
มาคนเดียวอีกแล้ว
มีกับเอ้ยน้ำกับสาวนางมีสาวผู้ไทยคนหนึ่งที่เพิ่นมา
สาวผู้ไทย นาคือกันเด้เป็นพี่น้องกันบ่
อยู่บ้านเดียวกันเลยสอน
แน่
อยู่บ้านเดียวกัน
มาเดียวกัน
ผู้สาว
เป็นพี่น้องกัน
อันนี้เป็นเอ้ยของซอยนี่
นั่งไปกับตูไอ้ตู
แม่
บ่แม่นคนละนาง
บ่แม่นคนละนั่งอีกแล้ว
มือตั้งใจมาเฮ็ดหยังน้อง
มาหาที่หาทางเงินมาหาขายปืน
โอ้ขายปืน
อันนั้นไหนเป็นอันนั้น
มา เต
ปืน
เป็นคนรับจ้าง
อ๋อ
มาทำเอ้ยเนาะ
ปกติแล้วน้องก็มาขายปืนนะอันนี้ มาอยู่เมืองไทยเฮ็ดธุรกิจสีเทา
อ้าวสีเทาอีกแล้ว
ธุรกิจอย่างเนาะ
ผสมปูน
ควันกุ้มๆ
ผสมปูนธุรกิจสีเทา
โดยสีเท่าอีหลี
นะ เป็นยังไง
ก็ไม่ได้
เป็นยังไงไปเนี่ย
กะ อาการฮ้อนแต่ว่าก็ดีใจที่ได้พบอ้ายนะ
อ๋อไกลกันเดินทางมาฮอดแต่มื้อใด
วันที่7 ตอนเช้าเดินทางวันที่6วันที่7
วันที่ 7 เป็นจั่งใดคือบ่ได้สงกรานต์อยู่ฝั่งพู้นคือบ่ได้อยู่ฝั่งนี้
กินฮอดดี
คิดฮอด โอ
แม่นปีแล้วนี่บ่ได้อยู่ที่ฮอดสงกรานต์ซ้ำ
้ เมื่อก่อน
มาได้จักมือแล้วก็
ปาก ไอ้ธุรกิจสีดำ
5-6 มือ
ธุรกิจสีดำเผาถ่านตัวนี้
วันนี้มือ
ยังได้จะไปนำกันได้
มาฮอดวันที่7
ไปเหมือนกันนะ
สิเมื่อใด
หลังสงกรานต์
สีเทากับสีดำนั่นแหละจะไปนำกันได้
ยังอยู่โดนๆอยู่แต่ว่าอันอยู่บ้าน
บ่ได้ อันนี้มาลิ้นสงกรานต์ไหมมาได้เอ็ดเวกบ่
มาตาสังมาเรื่อยๆแล้วก็มาเฮ็ดเวียกหน่อยนึง
อ๋อ
จะเป็นนักกระเป๋าไปเลย
หาประสบการณ์นิดนึงอันนี้
ให้ระวังน้ำ อ๋อ
ถ่ายอยู่
ยังอยู่โดนๆแต่ว่าอยู่บ้านบ่มีคนอยู่นำ
เออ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 
บ่มีคนอยู่นำมีพ่ออีแม่นะ
เจอมาเจอคุณแม่
เป็นมือกล้อง
ก็
มือกล้อง
นี่แหละคนบ้านเดียวกัน
คิดว่าสาวหมวกแดง
มีแต่คนดังเอ้ย
เอาท่าเลยบ่ ขึ้นไร
ที่ผู้งามแต่กองงามเบิดนี่พี่น้องเอ้ย
ไปดีเด้อ
แต่กองผู้งามนะครับ
ดูหนังสาวผู้ไทยเด้อ
ท่าแล้วบ่
ใช่แม่แม่
แล้ว
กันช่าง
ยิ้มนะยิ้มยิ้มนะยิ้มนะ
โอ้ยวะ
ยิ้มนะยิ้มนะ
กล้องบอกอันนั้นบอกถ้าถูก
แอนยิ้มนะถ่ายไปดูถ่ายหรือยัง
บาย
นี่น้องเกสรมาแล้วน้องเกสรมาแล้วเนี่ยที่
ซื้อซองแล้วเลยไก
สบายดี
อันปีเตอร์บาวลาวเด้อ
ปีเตอร์เบาลาว
โดย
มาเต็มมือไหนน้อง มาเฮ็ดหยังเอามาเฮ็ดหยัง
มา
เป็นสงกรานต์ขอไปเลย ตอนนี้ที่ FC อ่ะถามหาน้องหลายหลายคนเลยปานใดน้องเกสรสิมาเอาจ้ะ
เนาะ
โดยเฉพาะ
มาเนี่ย
FC คนพิเศษ
นั่นเด็ก
FC คนพิเศษสาวลาวบ่
ถามหาน้องเกสร น้องเกสร ตอนนี้เขาอยู่ที่สนามหลวงนี่น้องมื้อนี้มันจะมีจัดการมหาสงกรานต์เด้
ว้าว ยังบ่เคยเห็น
เนี่ย ถนนเนี่ยมันจะมีการแห่นางสงกรานต์
ว้าว
ลองถามเบิ่งเด้ออันนี้ก็นางสงกรานต์กันบ่แม่นเห็นก็สนใจไว้ที่บ่
มาเรียนสงกรานต์
ที่น้อง
บ่ได้บ่ได้
อ๋อที่น้องไปประกวดเอ้ยอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของน้องเนี่ย
เดี๋ยว
ความสำเร็จน้อง ในด้านแนวคิดน้องที่ว่าก้าวกระโดดไปแล้วเด้ ในการเข้าไปประกวดอ้ายก็ติดตามอยู่เด้ นะ ทักสิว่าหยังกับน้องมาพอกับน้องวันนี้ตื่นเต้นเด้นะ
น้องก็ว่าบ่เป็นเนาะตื่นเต้นคือกัน
ตอนที่น้องกลับบ้านนะ
แม่นบ่พี่ตื่นเต้นหลายกว่า
ไปได้ไหนชีวิตที่น้องมาอยู่ตรงนี้กลับไปแล้วต่างกันบ่
กลับไปบ้านก็สิแตกต่างกันหลายเพราะว่าอยู่บ้านก็
ไป
หนึ่งมาความเจริญมันก็บ่ค่อยมีปานใดแต่ว่าเราอยู่กับพ่อกับแม่นะ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอันปลูกผักปลูกหญ้าซี้แหละ
ปลูกผัก
แม่นอีแม
น้องเนี้ยปลูกผัก่
ปลูกน้องเก็บไปขาย
อ๋อ ไอ้ที่ตามผลงานน้องนี้ทั้งสองของไหนยังก่อน
อ่า
ที่เราไปเฮ็ดชีกับน้องนะ
ผู้ใด ไอ้โหดบ่
แม่นบ่
บ่โหด
ไปเบิ่งก็อยู่เด้
ผู้ไทยฝั่งลาว
แม่น ไปเบิ่งน้องอยู่เด้ แต่วันนี้หลังจากมื้อนี้นะมื้อนี้นะตอนแรกตอนค่ำน้องก็จะขายปืนเนาะน้องมันมาขายปืนรับจ้างขายปืนมาเลย
โดย
ขายปืน
มาซื้อซอยในเด้ออยู่แถวสนามหลวงนี่
โอ้ยหน้าตาหวานๆขายปืนมาอุดหนุนน้องเกสรในเรื่องอยู่สนามหลวงแนวฟังรับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะฮะตรงไฟแดงมุ่งหน้าไปทางวัดพระแก้วนะฮะมุ่งหน้าไปทาง ศาลหลักเมือง ที่จริงอะน้องมาน้องต้องไปสักการะศาลหลักเมืองก่อนแน่
เข้าไปปีก่อนแต่ว่าปีนี้
บ่ฟังเนี่ยศาลหลักเมืองอยู่ฝั่งนี้ก่อนจังหวัดวัดพระแก้ว
บ่มีคนนั้นพาไปแหมก็เลยแบบ
ตอนนี้ให้น้องเกสรออน FC นะคิดฮอด FC บ่คิดฮอดบ่
คิดฮอดคิดฮอดแฮง ได้มาแล้วเด้อปีนี้ได้มาเล่นสงกรานต์อยู่ประเทศไทยแล้ว
มาฮอดแล้วแต่ถ่ายคลิปได้บ่
ถ่ายแล้วถ่ายหลายคลิปแล้วอ้ายถ่ายลงทุกมื้อเลย
ถ่ายคลิปแล้วให้ FC เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอน้องเกสรทาง คลิปวิดีโอน้องเด้อเพราะว่าตอนนี้นอกจาก
ช่องน้องเกสาวผู้ไทย
FC ที่รับชมตอนนี้ยังมียูทูบเบอร์ดังแอบมองเกสรอยู่เด้
ผู้ใดเนาะ
มองไปฝั่งนู้น เห็นบ่
ผู้ใดอ้าย
มีเบาศูนย์เบาชาตรีเบาต้อม
อ๋อ
กำลังมองว่าแหมสาวเลย
อยู่ไสผู้นั้นบ่
โอ้โห
คือบ่เห็นเพิ่นมาทางพี่เลย
FC เต็ม ก็จะตั้งใจเพิ่นสิตั้งใจมาถ่ายคลิปตรงนี้อัปเดต ถ้าน้องมีเวลานะน้องเข้าไปด้านในนะด้านในแล้วก็ไปอัปเดตเวทีสงกรานต์จะมีเวที มวยทะเลนะ
มวยทะเล
มวยทะเลที่
มันเป็นอะไรเด้
ฝรั่งปีนเสาขึ้นไปทะเลเอ้ยขึ้นไปบนเสาน้ำมันนะแล้วมันก็ต่อยกันแล้วมันก็ตกลงแม่น้ำเด้
อ๋อ อ๋อ ยังบ่เคยเห็นแม่ตื่นเต้น
มื่น
มันมีขาส้มบ่ไอ้โบ
บ่มีแต่ทั้งหมดเขาชมฟรีเด้เพิ่นจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาบอกเลยว่ามาเที่ยวเมืองไทยนี่คุ้มค่าแน่นอนฝรั่งต่างชาติบอกเลยว่าโอ้ที่นี่ไทยแลนด์ฟรีทุกอย่าง
เป็นน้ำเป็นแนวกินแหน่
โอันซื้อ มากินซื้อพอเป็นการอุดหนุนสนับสนุน
พี่นกเด้
คนมาออกร้านเนี่ย
รู้แต่ว่านี่ก็คือดีแล้วเพราะว่าคันเฮาได้ไปรับชมก็คือฟรีแม่นบ่
ฟรีส่งฟรี
ยังบ่เคยเห็นปีนี้สิเข้าไปเบิ่งแท้
ปีนี้จะมีการแสดงมีมวยนะครับที่ไอ้บอกเลยมวยห้ามพลาดในมวยทะเล
ว้าว
มวยทะเลซึ่งเป็นมวยไทยเนี่ยเป็นมวยเป็นศิลปะของคนไทยนะที่โด่งดังไกลไปทั่วโลก
แล้วคอนเสิร์ตเดี๋ยวไอ้โบ
คอนเสิร์ตน่าจะไม่ช่วงเย็นช่วงแรกนะที่คอนเสิร์ตนะฟังด้านของพระแก้วมีคอนเสิร์ตและสำคัญในไฮไลท์วันแรกนี่จะมีการบินโดรนแปลอักษรนะโอ้โหพันกว่าลำเลย
คอนเสิร์ตฟรีอีก
ถ้าเห็นบอกโดรนบินโดรน
บ่เคยเห็น
เป็นน้องเสด็จมือนี่ที่สนามหลวงประเทศไทยที่นี่
นี่
แน่นอนบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเนี่ย
สิทารับส้มเลย เห็นเลยเนาะแต่ว่าบ่เคยเห็น
อ อน FC ยัง ออนหรือยัง
ฝากอุดหนุนติ
พอแล้ว คิดฮอดเด้อคิดฮอด FC ทุกคนเลย
ตอนนี้น้องเกสรเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วพี่น้องครับท่านไหนที่อยากจะมาทักทายน้องเกสรมาได้ด้วยที่สนามหลวงยักมือน้องอยู่ตรงนี้
3-4 มื้อ
30 หมื่นแต่วันที่2ถึงวันที่
5 15
4 15 3 หมื่นเนี่ยอยู่ฝั่งพระแม่ธรณีบีบไว้ผมมาจากทางสะพานผ่านปาลีลานะฮะมุ่งหน้าไปทาง
5 มื้อ
ศาลหลักเมือง เนาะ
โอ้ย
ฝากพี่ๆอุดหนุนแน่
มาอุดหนุนน้องเก๋แน่เด้อ
น้องเก๊ใครก่อนนะ
ใครปืนพี่น้ำ
ขายปืนพี่น้องเลยขายปืน
ไปหลายใจระวัง
ไปเลยขายปืน
ขายปืน
ขายอยู่แถวไหน
ขายอยู่เกตนี่ล่ะ ที่ไอ้โบบอกนี่แหละน้องเก๋ว่าบ่เป็น
อันนี้ผู้ใดเนี่ย
นี่ไอ้เขาก็เบิ่งรู้สึก
มากี่แรงเนี่ย
ยังให้ไปอยู่
ได้ปะ
มากี่แรงมากี่แรง
ไปยูทูบ ไป
ถ่าย YouTube ถ่ายต่อเมื่อกี้แหละ
สวัสดีครับ
เป้ายังบอก
พี่แหล่ง Channel
กี่แรง
ช่องติดตามกีเหล่ง Channel
เนี่ยพี่แหล่ง Channel
เมจ้ากับยูทูบเบอร์ คนนี้เนาะ
สวัสดีครับ สบายดีเด้อ
ช่องทางติดต่อแนวใดเอ่ยช่อง
พี เตอร์เบาลาวจ้าฝากอัน
YouTube
FC สาวสอนมาติดตามได้เด้อครับ
ไม่มาขอตัวเนี่ยฝาก
ฝากได้ฝากได้
มือใหม่ด้วยนี่มือใหม่เนาะ
นี่เนาะมาเห็นไอ้มื้อนี้ก็คือรู้สึกดีใจเติบเพราะว่าบ่ได้เห็นตั้ง เป็นปีกว่าแล้ว
คือตั้งใจเวยน้องเกสรจะตั้งใจมาถ่ายคลิปช่องเก้าน้องไม่ใช่
คลิป29บ่ฮู้มันเป็นหยังอันไลฟ์สดมันผิด3ครั้งแล้วมัน เข้าบ่ได้ตอนนี้มีปัญหาอยู่จ้ะ
แล้วโด นแบนเนาะโดนแบน
จักบ่ฮู้ว่าสิเอิ้นแนวนั้นบ่
มัน คล้ายๆว่าโดนแบนกับแม่นคล้ายๆว่าโดนแบนน่าจะมีเกี่ยวกับพวกคอมเมนต์อิหยังที่
โดนแบน
แม่ ก็สู้ๆต่อไปเนาะนี่ก็สิเป็นซองน้องเก๋อีกซองนึงคือเป็นซองสำรองที่สร้างขึ้นมาแหละทุกคนก็เลยว่าเฮ็ดตัวนี้ลุยตัวนี้ต่อเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อ บ๊ายบายเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะรอส่งกันว่าน้องเก๋สิไปเสิร์ชละกะสิได้พอพุ่นละแน่บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายโบ
บ๊ายบาย